ธนบุรี คานาบิซร่วมกับธาราเทลาและมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาร่วมมือศึกษาวิจัยธุรกิจกัญชงและกัญชาทางการแพทย์และเชิงพาณิชย์ตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำตั้งเป้าเพิ่มทางเลือกทางการรักษาและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม บริษัทธนบุรี คานาบิซจำกัดมหาชนร่วมกับบริษัทธาราเทลาคอร์ปอเรชั่นจำกัดและมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการศึกษาวิจัยปลูกสกัดและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับกัญชงและกัญชาทางการแพทย์และเชิงพาณิชย์โดยมีนายแพทย์บุญวนาสินประธานกรรมการบริษัทธนบุรี คานาบิซจำกัดมหาชนและนายกาดกระนิดศักดิ์สุภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทธาราเทลาคอร์ปอเรชั่นจำกัดและรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชุติการศรีวิบูลย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาร่วมลงนามในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็หลังจากที่เรา เรียกคู่มาสามปีนะฮะ เรียกเจ้าเรียกเจ้าสาวมาสามสามสี่ห้ามหาลัยแล้วก็มาเจออาจารย์ธวัชชัยก็รู้สึกจะไปด้วยกันได้เพราะว่าค่อนข้างครบวงจรนะครับโดยที่ว่า ทางมหาลัยเนี่ยจะเป็นการเขาเรียกค้นคว้าการวิจัยเป็นให้เรานะครับ และอาจารย์ก็ได้ทำ มาเยอะมากแล้วนะอันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ธวัชชัยด้วยครับ
ครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีมากที่ทางลง ท่าน ทางธนบุรีกรุ๊ปเนี่ยนะครับได้ ให้ความกรุณามาเลือกเราแล้วก็ร่วมมือ กันในเชิงของด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพแล้วก็การแพทย์นะครับ ซึ่งก็ตรงกับ เป้าหมายของวิทยาลัยของเรา ซึ่งเป็นวิทยาลัยที่มีองค์ประกอบของ การแพทย์นะฮะทั้งด้านสาธารณสุขนะครับรวมทั้งเรื่องของแพทย์แผนไทย นะฮะแพทย์แผนจีนนะครับรวมทั้งสาขาดูแลเด็กดูแลผู้สูงอายุด้วย ซึ่งก็ในอนาคตเนี่ย เราก็จะได้ใช้นะฮะในส่วนที่เป็นยาหรือผลิตภัณฑ์จาก กัญชงกัญชาเนี่ยนะครับมาใช้ในการดูแลสุขภาพ เราก็มีการวิเคราะห์วิจัยนะฮะตั้งแต่ต้นน้ำนะครับการปลูกนะฮะแล้วก็การสกัดที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ในส่วนที่เราจะนำไปใช้ในเรื่องการแพทย์เนี่ยก็มีหลายประเด็นเช่น หนึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ก็มีตัวตัวยาผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องสำอางนะครับหรือแม้กระทั่ง ยานะครับที่เราผลิตขึ้นมาอย่างเช่นน้ำมันเมตตาโอสถกรุณาโอสถนะครับแล้วในภาคอนาคตเนี่ยเรามีความคาดหวังว่าเราจะมีความร่วมมือ ในเรื่องการผลิต ตัวที่เป็น nebulizer นะฮะที่จะใช้กับผู้ป่วยนะฮะที่เป็นโควิดนะฮะเป็นลองโควิดนะฮะแล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับซึ่งสามารถที่จะ ให้แพทย์แผนปัจจุบันนะครับ ได้ใช้ กับคนไข้ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคือก่อนที่จะไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ย จำเป็นจะต้องมีการวิจัยการศึกษาแล้วก็มีความร่วมมือ โดยเฉพาะยิ่งทางโรงพยาบาลธนบุรีนะก็มีผู้ป่วยจำนวนมากซึ่งเราคิดว่าเราจะได้ร่วมมือกันในภาคต่อไปครับ
ของทางในส่วนของทางธนบุรีก่อนหน้านี้ได้เปิดตัวอ่าเป็นธนบุรีคานาบิสขึ้นมา ความร่วมมือในครั้งนี้เราจะสามารถไปต่อยอดในบริษัทของคานาบิสอย่างไรได้บ้างคะ
คือเอ่ออย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะฮะว่า อุตสาหกรรมหรือ เรื่องกัญชงกัญชาเนี่ยมันมีสามระดับ อันที่หนึ่งก็คือต้นน้ำต้นน้ำคือการผลิตการวิจัยต่างๆนะฮะซึ่งทาง นี้ เอ่อเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว อันที่สองคือกลางน้ำก็คือการกลั่นและการทดสอบนะครับเอ่อซึ่ง มหาลัยก็มีอุปกรณ์ แลบที่ดี ซึ่งเราจะมาช่วยเสริมให้มันดังให้มันระดับเรียกว่า international ให้ได้นะครับ ซึ่งต้องลงทุน เอ่อเป็นร้อยร้อยล้านนะครับ ซึ่ง ทางนี้เราก็มี แนะนำให้รู้จักนะ คุณเจมส์ก็จะเป็นผู้ ลงทุนจัดการนะฮะเรื่องอันนี้สำคัญ เพราะว่าหลังจากที่เราปลูกที่ดีแล้วเนี่ย เอ่อเรามีแนะนำนิดหนึ่งอ้าวเจสซี่อยู่นะสตีเวนเจสซี่เข้า ที่สำคัญที่สุดคือสองคนนี้ นะครับ ที่จะทำให้ต้นทุนอย่างที่ผมเคยพูดแล้วว่าจากสามล้านลงเหลือ สองหมื่น บาท
I need to go that side.
Yeah so เอ่อถ้าไม่มีสองคนนี้ อุตสาหกรรมบ้านเราไปไม่รอด เพราะเราแพงกว่าเขาเยอะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะฮะเรื่องคุณภาพเจมเนี่ย สกัดเนี่ยส่วนใหญ่บ้านเรามันได้แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทางนี้สามารถทำได้ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเอ็ดจุดสี่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ สูงสุด average สิบเก้า พอละ คนอื่นได้ สิบสอง แต่เรื่องใหญ่ที่สุด ที่เราเรียก medical grade เนี่ย มันต้องได้ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าจุดแปด ในเมืองไทยไม่มีใครทำได้ นะนอกจากเจม ซึ่งมันแพงหน่อยเพราะมันต้องกลั่นกลั่นหลายครั้ง นะฮะเพราะว่าถ้าเป็น medical grade เนี่ย ที่ใช้ยาเนี่ยมันต้องได้ถึง เก้าสิบเก้า จุดเก้าแปด ผมไม่พูดถึง ที เอช ซี นะกัญชานะเพราะกัญชายังหวงห้ามอยู่เราจะ concentrate เรื่อง ซี บี ดี อย่างเดียว ซึ่งเรารู้แล้วว่า ซี บี ดี เนี่ย ใช้ได้หลายโรคอันนี้พิสูจน์เรียบร้อยหมดแล้วเมืองนอกนะครับแต่ว่า เมืองไทยเรายังทำ medical grade ไม่ได้ ทำได้จริงแต่มันแพง นะมีหลายคนพยายามทำ หลังจากที่ เจมส์กับสตีเวนกับเจสซี่เนี่ย ผลิตได้เราก็ วันนี้ก็อย่างคุณธงชัยใจดีลงทุนเกือบร้อยล้านเนี่ย ซึ่งเราทำ subcontract ให้เขา ก็เรียก contract farming เนี่ย ในขณะนี้ทุกคนลงทุนไป แต่ขาดทุนยับเยินเพราะลงทุนเทคโนโลยีผิด นะครับ พันธุ์ไม่ดีแล้วก็แพง ฉะนั้น ที เอช ซี มีความหมายว่าเอ๊ะถ้าปล่อยไปอย่างนี้เนี่ย เฉพาะในมือเราเนี่ยที่ลงทุนรายละหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านเนี่ยขาดทุนย่อยยับหมด ผมไม่พูดถึงรัฐวิสาหกิจนะแต่อันนั้นไม่ใช่อุปสรรคอุปสรรคอันสุดท้ายคือปลายน้ำ นะฮะที่ต้องมีผลิตภัณฑ์เป็นร้อยชนิดเนี่ย เชื่อไหมอย.เพิ่งจดไปสาม เมษานี้ผมจะมีออกมาหลายตัน ผมถามว่าถ้าอย.ไม่ผ่านเนี่ย เราไปใช้กับใคร ซี บี ดี ที่ออกมาไอ้พวกที่ลงทุนหมดก็เจ๊งหมด เมืองนอกเนี่ย ซี บี ดี เนี่ยเขาปล่อยขายเต็มที่แล้วเพราะเขาถือว่าเป็นยา แต่เมืองไทยดันเอาไปปนกับ ที เอช ซี นะครับ กัญชาอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเรา นะคุณอนุทินออกบอกว่าส่งเสริมส่งเสริม แต่พอถึงอย.ปุ๊บขอจดเอา สูตรอย.บอกว่า ผมยกตัวอย่างเครื่องดื่มเนี่ย เมืองนอกเขาให้ได้ต้องเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันถึงออกฤทธิ์ ซี บี ดี นะฮะแต่เมืองไทยอนุญาตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วผมจะไปขายใครอ่ะ มันไม่ มันไม่มีประโยชน์นะฮะ อันนี้ผมยกตัวอย่าง อย่างเมืองนอกเนี่ย ไอ้ไอ้ที่ทาผิวเนี่ย ของเราพัฒนามาเนี่ยต้องใช้พันมิลลิกรัม เอ้ของ ซี บี ดี อย.บอกไม่ได้ ไม่ให้เลย เอา คนอื่นก็ทำกันทั่วโลก อย.บอกจดไม่ได้ ตอนนี้กำลังต้องสู้กับอย.หนักๆเพราะหลังจากที่ส่งเสริมเรื่องการปลูกการวิจัยพอถึงขั้นเขาเรียกว่าการใช้กลับไม่ส่งเสริม นั้นชาวไร่ชาวนาและ วิสาหกิจชุมชนทั้งหลายที่ลงทุนไป เราเดินทางไปทั่วประเทศนะฮะคุยกันเป็นเรียกเป็นร้อยร้อยเจ้าเลย บางคนก็ลงไปแล้วสามสิบบางคนสี่สิบ ไอ้นั่นผิดตั้งแต่ต้นน้ำเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้ทีมนี้มาเนี่ย เจมส์เนี่ยหัวหลักที่จะไปช่วยแนะนำเทคโนโลยี การปลูกเม็ดพันธุ์แล้วก็กลั่น การทดสอบนะฮะ นั้น ทีมงานสำคัญที่สุดนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะว่าพวกเราจะได้ ไป ลงลึกหน่อย ว่าปัญหาของประเทศไทยคืออะไร
ครับปัญปัญหาในขณะที่ภาคธุรกิจเนี่ยกำลังพัฒนาเจริญรุ่งเรืองเนี่ย สิ่งที่ต้องการมากเลยคือกำลังคนนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้คุณภาพมาตรฐานนะครับ ซึ่งนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีมหาวิทยาลัยนะฮะกับทางภาคธุรกิจเนี่ยจับมือกันนะครับ ทางบริษัทเทราธาราได้เข้ามาร่วมกับทาง สวนสุนันทาเนี่ยได้ประมาณสองปีแล้วนะครับขณะนี้เนี่ยเราได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ แล้วก็จะมีเรื่องของการเป็นแหล่งของเมล็ดพันธุ์นะครับต้นพันธุ์นะฮะแล้วก็ในส่วนที่เราจะได้ตัวสารบริสุทธิ์ที่จะไปผลิตเป็นยาที่มีคุณภาพทางการแพทย์ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีความร่วมมือกันนะครับ
ใครอยากรู้ detail คุยคนที่สำคัญคือสามคนนี้นะ
ครับท่านเจมส์
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ